สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ วันนี้อยู่กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ ประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับการขอรับความช่วยเหลือผ่านกองทัพบกค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อประสานงานได้ผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบก ทางหมายเลขโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ทางประชาสัมพันธ์คือทาง Line ID @COVID TV5 SD1 รวมถึงการสแกน QR Code ซึ่งปรากฏอยู่ด้านมุมจอตลอดการรับชมรายการค่ะ วันนี้เริ่มต้นด้วยกองทัพนะคะ เตรียมความพร้อมในการรับทหารเกณฑ์ผลัดที่ 1/2564 เข้าประจำการในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ พลโทเจริญชัยหินเทาแม่ทัพภาคที่ 1 ตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมการรับทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2564 ของหน่วยฝึกทหารใหม่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ภายใต้มาตรการป้องกันโรคโควิด -19 ตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบก ซึ่งกำหนดโดยกรมยุทธศึกษาทหารบก ซึ่งแม่ทัพภาคที่ 1 ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารม้าที่ 3 กรมทหารม้าที่ 1 รักษาพระองค์ และหน่วยฝึกทหารใหม่ กองพันทหารสื่อสารที่ 1 ทั้งนี้หน่วยฝึกทหารใหม่ทั้ง2หน่วยฝึกได้มีแนวทางการดำเนินการในการฝึกทหารใหม่ ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อาทิการดำเนินการก่อนการฝึกที่ได้มีการกักตัวผู้ฝึก ผู้ช่วยผู้ฝึก ตลอดจนชุดครูฝึกและเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยฝึกเป็นเวลา 14 วัน ก่อนทำการตรวจ swab test หรือ rapid test ส่วนมาตรการการดำเนินการในระหว่างการฝึกนั้น หน่วยฝึกจะทำการฉีดวัคซีนให้กับทหารใหม่ ในโอกาสแรกที่จะเข้าหน่วยฝึกทหารใหม่ พร้อมกับดำเนินการฝึกในลักษณะปิด Bubble Training Area ที่จะต้องอยู่ในพื้นที่ของหน่วยฝึกตลอดระยะเวลาการฝึก 6 สัปดาห์ และจะต้องปฏิบัติตามมาตรการ DMHTCAT ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด มีการสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาในการฝึกด้วย พลโทธเนศ วงศ์ชอุ่มแม่ทัพภาคที่ 2 ตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมในการรับทหารใหม่ ประจำปี 2564 ที่หน่วยฝึกกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 21 ค่ายสุรธรรมพิทักษ์ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยมีพลตรีชลิตบรรจงปรุ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 21 นำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และชี้แจงทำความเข้าใจ เรื่องการเตรียมการรับทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2564 ที่จะเข้ามารายงานตัวในหน่วยฝึกทหารใหม่ ระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 กรกฎาคมนี้ แม่ทัพภาคที่ 2 ได้เยี่ยมชมการซักซ้อมขั้นตอนการปฏิบัติ ในการรับรายงานตัว ซึ่งเริ่มตั้งแต่การคัดแยก การตรวจร่างกายโดยทีมแพทย์และพยาบาล การตรวจดูอาการ การตรวจดูอาคาร ห้องน้ำ และสถานที่ฝึก หลักสูตรการเรียน การฝึก พร้อมด้วยมาตรการป้องกันโรค และการรักษาพยาบาล เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตลอดจนการฝึกนั้นจะต้องดูแลเรื่องโรคลมร้อนให้สอดคล้องตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ได้กำชับให้ทุกหน่วยยังคงรักษาระดับมาตรการป้องกันโควิด -19 ทั้งในระดับหน่วยทหารและกำลังพลอย่างจริงจังและเข้มงวดต่อไป ที่กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 3 พลตรีสวราชแสงผลรองแม่ทัพภาคที่ 2 ตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมการรับทหารกองประจำการผลัดที่ 1/2564 ที่จะเข้าประจำการในวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 โดยกำชับมาตรการการรับทหารกองประจำการต้องเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกและทางสาธารณสุขจังหวัดที่ได้กำหนดไว้รวมถึงการจัดเตรียมอุปกรณ์เครื่องใช้ส่วนตัวตามสิทธิ์ที่พึงได้รับการจัดเตรียมความพร้อมด้านการฝึกแบบ New Normal ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกโดยจะมีการตรวจหาเชื้อให้กับทหารใหม่ทุกนายก่อนเข้าประจำการและทำการกักตัวก่อนเข้ารับการฝึกเป็นเวลา 14 วัน ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะได้มีการกักตัวครูฝึกทุกนายก่อนที่จะทำการรับทหารใหม่เป็นเวลา 14 วันแล้วและได้รับการตรวจหาเชื้อว่าปลอดจากโควิด -19 จำนวน 2 ครั้งเรียบร้อย ตลอดจนมีการจัดเตรียมแผนเผชิญเหตุกรณีเมื่อตรวจเจอผู้ติดเชื้อโควิดทั้งเน้นย้ำให้ดำเนินการตามแนวทางที่กรมยุทธศึกษาทหารบกกำหนดเน้นการปฏิบัติจากเบาไปหาหนักและให้ดูแลสิทธิสวัสดิการอย่างครบถ้วนเพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน ไปที่กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 6 ค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ได้นำเอาเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับการฝึกทหารใหม่เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยมีแนวทางการปฏิบัติ 5 on นะคะประกอบด้วย on distancing ลดการสัมผัสเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ on private ค่ะแยกสิ่งของเครื่องใช้ส่วนบุคคลไม่ให้มีการใช้ของใช้ร่วมกัน on site คือการเรียนตามแบบที่กรมยุทธศึกษาทหารบกกำหนดและวิดีโอออกกำลังกายของหน่วย ออนไลน์คือการเรียนเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความเข้าใจผ่านระบบออนไลน์และ on demand คือการเรียนวิชาชีพตามความต้องการส่วนบุคคลและการสอนของการศึกษานอกโรงเรียนเพื่อเตรียมให้น้องทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2564 ที่จะเข้าหน่วยฝึกในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ พันเอกวรพินิจขันธุปัตรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ได้ตรวจเยี่ยมและซักซ้อมขั้นตอนการรับทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2564 ที่จะเดินทางมาเข้ารายงานตัวรับราชการกองประจำการในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ โดยทหารใหม่จะต้องผ่านจุดคัดกรองของโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์ซึ่งจะถูกแบ่งเป็นประเภทสีแดงหรือกลุ่มผู้ป่วยต้องสงสัยโรคโควิด -19 หรือกลุ่มที่มีอาการป่วยระบบทางเดินหายใจที่น่าสงสัยกลุ่มนี้จะต้องไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์ทันที กลุ่มต่อมาคือสีเหลืองค่ะ คือกลุ่มที่มีอุณหภูมิร่างกายมากกว่า 37.5 องศาเซลเซียส แต่ไม่ได้มีอาการผิดปกติ หรือมาจากพื้นที่เสี่ยง หรือหายป่วยด้วยโรคโควิด -19 ไม่เกินระยะเวลา 14 วัน กลุ่มนี้จะถูกนำไปแยกกักที่ส่วนการศึกษา ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 23 และอีกกลุ่มหนึ่งคือสีเขียวนะคะ หมายถึงผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง ไม่มีอาการของโรค ไม่มีประวัติเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 และไม่ได้มาจากพื้นที่เสี่ยง กลุ่มนี้จะนำมายังหน่วยฝึกทหารใหม่ครั้งละ1หมวด เพื่อดำเนินการวิธีรับทหาร โดยทั้งกลุ่มสีเขียวและสีเหลืองจะดำเนินการกักตัวเป็นระยะเวลา 14 วัน ก่อนเริ่มการฝึกตามมาตรการของกรมแพทย์ทหารบกอย่างเคร่งครัดค่ะ ช่วงนี้นะคะพิราบคาบข่าวค่ะ จะพาเราไปติดตามความพร้อมของหน่วยฝึกทหารใหม่ ในการรับทหารกองประจำการผลัดที่ 1 ประจำปี 2564
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับ
ค่ะสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะคะกองทัพบกของเราให้ความสำคัญในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวไทยให้ห่างไกลจากไวรัสโควิด -19 การพิทักษ์กำลังพลก็เช่นเดียวกันค่ะน้องอาร์ตน้องชายคนเล็กของเรากำลังจะเข้าสู่รั้วของกองทัพบกวันนี้เรามีมาตรการต่างๆที่ป้องกันและดูแลน้องชายคนเล็กเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่รั้วกองทัพบกค่ะ
ครับ ไปชมกันครับ
พี่ยีนครับ การเตรียมการรับทหารผลัดใหม่ที่ใกล้จะถึงนี้ กองทัพบกได้มีความห่วงใยกับน้องชายคนเล็ก ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เพราะน้องชายคนเล็กของกองทัพบกสำคัญที่สุด เราจึงทำทุกวิถีทางในการเฝ้าระวัง พิทักษ์กำลังพลเพื่อให้ห่างไกลและปลอดภัยจากโควิดครับ
ค่ะน้องอาร์ตเราจะผ่านพ้นวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะคะ ช่วงนี้เราไปทราบข้อมูลรวมทั้งมาตรการต่างๆ จากท่านรองเสนาธิการทหารบก ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 กองทัพบกค่ะ
หลังจากที่เข้ามาแล้วในวันแรกนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำให้กับน้องๆท่านใหม่ก็คือโอกาสแรกเนี่ยนะครับเราจะสร้างภูมิคุ้มกันให้เขาก่อนนะครับโดยการฉีดวัคซีนนะครับทุกคนจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการในการกักตัวนะครับเป็นเวลา 14 วัน ความหมายของมันก็คือช่วงเวลา 14 วันนี้นะครับก็จะมีมาตรการในการควบคุมในการทำหน้าที่ที่จำกัดนะครับเช่น เข้าห้องเรียนที่มีระยะห่างมีการป้องกันตัวเองเสร็จแล้วก็จะเป็นการเรียนในห้องเรียนเป็นหลักนะครับโดยจะมีครูสอนทางออนไลน์เข้ามานะครับเพื่อให้ครบ 14 วัน สิ่งที่จะได้รับจาก 14 วันก็คือเราก็จะสามารถที่จะคัดกรองนะครับน้องๆฐานใหม่ 1/64 นั้นนะครับว่าทุกคนปลอดภัยแล้วนะครับหรือถ้าใครไม่ปลอดภัยนะครับการแสดงออกซึ่ง โรคนะครับก็จะเกิดขึ้นเราก็จะเข้าสู่กระบวนการในการดำเนินการรักษาให้กับน้องๆทันทีนะครับหลังจาก 14 วันไปแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของการฝึกตามระบบนะครับซึ่งจะมีการฝึกทั้งหมดนะครับ6 สัปดาห์สำหรับการฝึกพื้นฐานของน้องๆทุกคนนะครับหลังจากการฝึกจบในเรื่องของฐานใหม่แล้วนะครับในพื้นฐานของการเป็นทหารแล้วเนี่ยนะครับจากนั้นก็จะเป็นการฝึกเฉพาะหน้าที่ซึ่งทหารนั้นมีความสำคัญมากว่า หลังจากที่มีการฝึกพื้นฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็จะมีหน้าที่ต่างกันเช่นจะเป็นหน้าที่พลปืนเล็กพลอาวุธกลหรือพลหน้าที่พลน้ำสารต่างๆก็แล้วแต่ตรงนี้ก็จะไปทำงานฝึกเฉพาะหน้าที่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปทำงานที่จะมีการฝึกเพิ่มเติมครับ
พี่ยีนครับและนั่นก็คือข้อมูลและมาตรการในการพิทักษ์กำลังพลในการเตรียมความพร้อมต้อนรับน้องทหารใหม่จากพลโทสันติพงษ์ธรรมปิยะรองเสนาธิการทหารบกในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด
ค่ะ
-19 กองทัพบกครับ
ค่ะพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสวันนี้หมดเวลาของพิราบคาบข่าวแล้วนะคะยีนกับอาร์ตต้องขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
แม่ทัพภาคที่ 4 นะคะตรวจเยี่ยมกำลังพลในพื้นที่จังหวัดยะลาพร้อมกำชับให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 เดินทางตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานประจำฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองจังหวัดยะลาโดยตรวจสภาพความพร้อมการปฏิบัติงานเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายก่อนที่จะมอบอุปกรณ์การป้องกันตนเองจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ให้แก่กำลังพล โดยแม่ทัพภาคที่ 4 ได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่มีความพร้อมในการปฏิบัติงานมีความระมัดระวังป้องกันตนเองอยู่ตลอดเวลาเจ้าหน้าที่ทุกฐานปฏิบัติการต้องมีความตื่นตัวเฝ้าระวังฐานของตนเองวางกำลังจัดเวรยามรักษาฐานที่มั่นของตนเองอยู่เสมอเพื่อสร้างความเชื่อมั่นความอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตลอดจนกำชับการปฏิบัติงานต้องอยู่ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด กองทัพบกนะคะยังคงเดินหน้าให้ความช่วยเหลือประชาชนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 เป็นสื่อกลางการประสานงานความช่วยเหลือต่างๆระหว่างประชาชนกับภาครัฐผ่านศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกซึ่งล่าสุดนะคะตั้งแต่เปิดศูนย์มามีการโทรเข้ามาขอความช่วยเหลือแล้วมากกว่า 770 สายค่ะ นับตั้งแต่เปิดศูนย์ประสานงานต้านภัยโควิดกองทัพบกช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้มีผู้โทรศัพท์ติดต่อเข้ามาแล้วมากกว่า 770 รายโดยเป็นเรื่องการพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 รอเข้าสู่ระบบการรักษาที่โรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามรวมถึงเรื่องการสอบถามข้อมูลการฉีดวัคซีน ส่วนกรณีญาติของผู้เสียชีวิตที่ประสงค์ขอใช้ฌาปนสถานของกองทัพบกเพื่อประกอบพิธีฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 วันนี้นะคะมีแจ้งความประสงค์เข้ามาเพิ่มเติมอีก2ราย โดยทำการฌาปนกิจศพในช่วงบ่ายที่วัดโสมนัสวิหารทั้ง2ราย สำหรับยอดการอนุเคราะห์ฌาปนกิจศพของกองทัพบกขณะนี้มีทั้งหมด 235 รายแล้วและยังคงมีญาติของผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ที่ประสานขอรับการสนับสนุนเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยกองทัพบกยินดีเป็นที่พึ่งในยามสูญเสียตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ขอดูแลประชาชนในวาระสุดท้ายของชีวิตและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการประกอบพิธีฌาปนกิจศพ โดยให้ฌาปนสถานของกองทัพบก3แห่งได้แก่วัดโสมนัสวิหารวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรและวัดอาวุธวิกสิตารามทำการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งญาติของผู้เสียชีวิตนะคะสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาขอความประสงค์ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 270 5685-9 ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนผู้ที่ต้องการสอบถามข้อมูลอื่นๆก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์นี้เช่นเดียวกันเพราะกองทัพบกจะขออยู่เคียงข้างประชาชน สมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยมอบชุด PPE พร้อมด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้กับโรงพยาบาลบุษราคัม สมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยมอบชุดป้องกันส่วนบุคคลหรือชุด PPE จำนวน 500 ชุดแอลกอฮอล์เจลพร้อมด้วยยางยืดเพื่อการออกกำลังกายให้แก่โรงพยาบาลบุษราคัมณอาคารชาเลนเจอร์เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีเพื่อเป็นการช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด -19 ให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ในการดูแลรักษาผู้ป่วย ในการนี้บริษัทสยามเฮลท์กรุ๊ปจำกัดได้ขอร่วมกับสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยในการส่งมอบผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากระดับพรีเมียมเดนทิสเต้และชุดเซ็ตเดินทาง Smooth E and Dentiste Premium Travel Kit ให้กับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบุษราคัมด้วยเพื่อเป็นหนึ่งแรงในการสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ต่อสู้กับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กองทัพนะคะยังคงให้ความช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์โควิด -19 สนับสนุนหน่วยงานด้านสาธารณสุขเพื่อดูแลยับยั้งเชื้อไวรัสค่ะ โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักรับการส่งต่อผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 จากโรงพยาบาลอุตรดิตถ์มาเข้ารับการรักษายังโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักพร้อมสนับสนุนสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นประชาชนที่ติดเชื้อจากคลัสเตอร์คลินิกทันตกรรมและคลัสเตอร์จากสถานศึกษาซึ่งเป็นการดูแลประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยพันเอกสมัยขำพันธ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักได้ให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ที่เสียสละทำงานอย่างหนักตลอด 24 ชั่วโมงในการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 พร้อมทั้งเน้นย้ำให้กำลังพลให้การสนับสนุนสาธารณสุขจังหวัดอย่างเต็มที่และเต็มศักยภาพพร้อมที่จะดูแลรักษาประชาชนให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดอย่างปลอดภัยลดการแพร่กระจายเชื้อสู่ชุมชนตามเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบกปกป้องประชาดูแลประชาชนอย่างเต็มประสิทธิภาพ สรุปภาพรวมของโรงพยาบาลสนามที่กระทรวงกลาโหมโดยเหล่าทัพต่างๆจัดตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขสำหรับการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 จนถึงขณะนี้นะคะที่ศูนย์ฝึกบรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยเตียงได้ใช้งานไปแล้ว59เตียงคงเหลืออีก31เตียงค่ะ ส่วนของกองทัพบกที่ได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ซึ่งสามารถรองรับผู้ติดเชื้อได้ 2,638 เตียงขณะนี้มีผู้ติดเชื้อเข้ารับการรักษาอยู่ 714 เตียงดังนั้นคงเหลือว่างอีก 1,924 เตียง ขณะที่กองทัพเรือซึ่งมีโรงพยาบาลสนามอยู่ 3 แห่งนะคะในชลบุรีระยองและจันทบุรีตามศักยภาพรองรับผู้ติดเชื้อได้ทั้งหมด 982 เตียงตอนนี้ใช้งานไปแล้ว 457 เตียงคงเหลืออีก 525 เตียง และในส่วนโรงพยาบาลสนามของกองทัพอากาศซึ่งจัดตั้งขึ้น 2 แห่งคือที่ดอนเมืองและโรงเรียนการบินจังหวัดนครปฐมสามารถรองรับผู้ติดเชื้อได้รวมทั้งหมด 240 เตียงขณะนี้ผู้ติดเชื้อเข้าพักรักษาอยู่จำนวน 151 เตียงคงเหลืออีก 89 เตียงค่ะ โควิด -19 ถือว่าทำให้ประชาชนต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตเป็นแบบ New Normal หรือวิถีชีวิตแบบใหม่ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 จึงร่วมกับผู้นำอาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้านวังแก้วตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากออกเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์แบบเคาะประตูบ้านน็อกดอตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ชวนประชาชนร่วมป้องกันตนเองตามมาตรการ DMHTT เว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือวัดอุณหภูมิร่างกายและสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะทุกครั้งที่เดินทางไปในสถานที่ต่างๆรวมถึงการรณรงค์ให้ประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโควิด -19 พร้อมกับติดโปสเตอร์แผ่นพับและมอบหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ให้กับประชาชนด้วย สำหรับภาพรวมการบริจาคโลหิตของกองบัญชาการกองทัพไทยตามโครงการกองทัพไทยร่วมใจบริจาคโลหิตแก้วิกฤตโควิด -19 ขณะนี้กำลังพลได้ร่วมบริจาคโลหิตแล้วรวมจำนวน 90,531 นายซึ่งหากนับเฉพาะวันที่ 28 มิถุนายน 2564 ค่ะมีกำลังพลเข้าร่วมบริจาคโลหิตทั้งสิ้น 341 นาย ส่วนปริมาณโลหิตสะสมนับตั้งแต่เริ่มโครงการมาขณะนี้มีมากถึง 822 ซีซี แบ่งเป็นจากกองบัญชาการกองทัพไทย 3,093,200 ซีซี กองทัพบก 21,813,162 ซีซี กองทัพเรือ 748,160 ซีซี และกองทัพอากาศนะคะ 5,946,300 ซีซี กองทัพบกยังคงขับเคลื่อนโครงการน้องทหารอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจลงพื้นที่ไปรับซื้อผลผลิตของเกษตรกรถึงสวน ศูนย์จิตอาสาพระราชทานกองพลทหารราบที่ 9 โดยกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 29 จังหวัดกาญจนบุรี จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือด้านแรงงานในการเก็บเกี่ยวผลผลิตบางส่วนพร้อมทั้งรับซื้อผลผลิตปลานิลจำนวน 100 กิโลกรัมในพื้นที่บ้านท่าน้ำตื้นตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนและเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรในช่วงสถานการณ์โควิด -19 โดยผลผลิตที่ได้นั้นนำมาประกอบเลี้ยงให้กับกำลังพลภายในหน่วยได้รับประทานให้มีปลาสดรับประทานเพื่อประโยชน์ต่อร่างกายรวมถึงได้นำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีสร้างขวัญกำลังใจพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับทหารด้วยการช่วยเหลือซึ่งกันและกันในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดของโควิด -19 กรมรบพิเศษที่ 3 รักษาพระองค์จัดกำลังพลจิตอาสาเข้าช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรณตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีโดยเข้ารับซื้อถั่วฝักยาวของพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ถือเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรให้มีรายได้เพิ่มขึ้น โดยกองทัพบกได้ดำเนินโครงการนี้มาอย่างต่อเนื่อง กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 13 ออกรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรโดยรับซื้อมะเขือจากนางจันทาน้อยสีเหลืองบ้านเลขที่ 41 หมู่ที่ 2 บ้านนิคมดอนตาลตำบลโพนงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีพร้อมทั้งมอบหน้ากากอนามัยให้กับเกษตรกรเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยได้นำผลผลิตไปปรุงอาหารประกอบเลี้ยงให้กับทหารกองประจำการค่ะ กรมทหารราบที่ 8 ห่วงใยพี่น้องเกษตรกรชาวสวนแตงโมที่กำลังประสบปัญหาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกที่ 3 จึงได้จัดกำลังพลลงพื้นที่เข้าช่วยเหลือเกษตรกรเข้าไปรับซื้อแตงโมจากนายปุ๊จำนวน 300 กิโลกรัมที่กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่บ้านห้วยโจดตำบลหนองโนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นถือเป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรตามโครงการกองทัพบกน้องทหารอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจ โดยผลผลิตที่ได้นั้นนำมาประกอบเลี้ยงเป็นเมนูอาหารให้กับทหารกองประจำการของหน่วยได้รับประทาน สำหรับเกษตรกรรายใดนะคะที่ประสบปัญหาผลผลิตล้นตลาดผลผลิตราคาตกต่ำท่านสามารถที่จะติดต่อได้ตามโครงการน้องทหารอิ่มท้องพี่น้องเกษตรกรอิ่มใจติดต่อที่ส่วนประสานงานสินค้าเกษตรททบ 5 หมายเลขโทรศัพท์ 061-418-8256 หรือส่งข้อความพร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อผ่านทาง inbox ค่ะแฟนเพจ Facebook TV5 SD1 เว็บไซต์ www.tv5.co.th ททบ.จะรวบรวมข้อมูลพร้อมกับประสานหน่วยทหารให้ลงไปรับซื้อผลผลิตของท่านค่ะ หมดเวลาสำหรับ We Are Soldiers วันนี้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ารับชมข่าวในพระราชสำนักกับททบ 5 และช่วงนี้ค่ะเราจะลากันไปด้วยบทเพลงส่งท้ายนะคะเป็นบทเพลงสร้างขวัญและกำลังใจฝีมือของนักแต่งเพลงชื่อดังบอยโกสิยพงษ์ที่ร่วมกับ8ศิลปินดังถ่ายทอดบทเพลงที่มีความหมายยิ่งในช่วงสถานการณ์โควิด -19 พร้อมกับภาพประกอบซึ่งเป็นภาพการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ของทุกเหล่าทัพนี่คือบทเพลงที่ชื่อว่าจะไม่ทิ้งกันลาด้วยเพลงนี้เลยสวัสดีค่ะ
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่ว่างข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องรู้ชะตากรรมที่เราเจออยู่
จะปวดร้าวสักเพียงไหนจะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้ คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เรา ได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
เราเหมือนเป็นกวางในฤดูล่าสัตว์ มันหนังดราม่าที่อยากให้ภาพตัด วันที่ทุ่มเทและเกมหมดหน้าตักกลับกลายเป็นสูญสลายและกลายเป็นกองซากปรักกลายเป็นลากหนักมานานแล้วติดแงกเหมือนกับเก่ากลายเป็นสถานการณ์ที่ต้องอยู่บ้านแล้วหลับกันยาว เวลาเดินช้าไปทั้งเข็มสั้นและทั้งเข็มยาวแต่แล้วเธอเชื่อหรือไม่ว่าฟ้ามืดจะยิ่งเห็นดาวฉันเห็นแสงแพรวพราวปรากฏอยู่ในไมตรีเห็นความรับผิดชอบและกำลังใจผ่านไอจี เราจะสู้วัด COVID ด้วยคำว่ามิตรภาพไม่ใช่สงครามหรือภัยรีฟังให้ดีว่าโลกทั้งของคือพี่น้องกันฝากเพลงนี้แทนกำลังใจให้เราได้ร้องกันคืนอับแสงขอให้เธอมองแสงดาวที่ล้อมจันทร์เฝ้ารอแสงของเช้าวันใหม่ที่จะมาไปพร้อมๆกัน
ส่งกำลังใจ ให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
ขอขอบคุณกองทัพบกนะคะ ที่ไม่ลืมประชาชน ก็ดีใจแล้วก็อยากให้มาบ่อยๆ อยากให้มาบ่อยๆค่ะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณกองทัพบก ที่มาช่วยผมทำบ้าน ผมก็ไม่มีใครครับ ผมอยู่ตัวคนเดียว ขอบคุณครับ